ครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ landscape นะครับ ถ่ายภาพ street ถ่ายภาพท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายภาพอะไรก็ตามที่เน้นมุมกว้างมากๆนะครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบเลนส์ Sigma ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ครับ เลนส์ตัวใหม่ที่ว่านั้นก็คือ sigma 14 mm นะครับ f 1.4 เลยนะ รหัส DG DN Art ครับ เป็นเลนส์ Art ตัวใหม่ที่ถูกออกแบบแล้วก็พัฒนามาให้ตอบโจทย์การถ่ายภาพในมุม Ultra Wide หรือมุมกว้างเป็นพิเศษโดยเฉพาะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับมีการเจาะจงแล้วก็ออกแบบเพื่อคนถ่ายดาวโดยเฉพาะด้วยครับ ซึ่งในเลนส์ตัวนี้นะครับ นอกจากที่เขาจะมาพร้อมกับเลนส์มุมกว้าง 14 มิลแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับรูรับแสงที่กว้างถึง f 1.4 แน่นอนว่าเขาดีไซน์มาเพื่อคนถ่ายดาวเลยครับ จุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในช่วงนี้นะ ที่มีเลนส์มุมกว้างถึง 14 มิลลิเมตรนะครับ คือกว้างมากคือระดับ ultra wide นะครับ แล้วก็มีรูรับแสงกว้างที่สุดด้วยนะครับ ปกติแล้วเลนส์ ultra wide เนี่ยเรามักจะเห็นที่รูรับแสงสัก f 2.8 อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างสุดสะใจเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ถ่ายดาวนะ เพราะว่าการถ่ายดาวตอนกลางคืนเนี่ย การที่มีรูรับแสงกว้างๆเนี่ยจะช่วยให้เราเปิดรับแสงได้เยอะ แล้วก็ใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่สูงขึ้นนะครับทำให้ดาวในตอนกลางคืนเนี่ยมันสว่าง แล้วก็ไม่เกิดการเคลื่อนไหวที่เกิดจาก shutter speed ที่นานไปครับ เพราะงั้นนะครับเลนส์ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์การถ่ายภาพ landscape หรือภาพมุมกว้างแทบจะทุกแนวเลย ขอแค่เป็นมุมกว้างๆเนี่ยตัวนี้ถ่ายได้หมดครับชิ้นเลนส์ที่อยู่ข้างในนะครับถูกออกแบบให้มีชิ้นเลนส์อยู่ 19 ชิ้นนะครับใน 15 กลุ่ม แล้วก็ในนี้จะมีเลนส์ชนิดพิเศษอยู่ก็คือ FLD เนี่ย3ชิ้น แล้วก็ SLD อีก 1 ชิ้นครับเลนส์ตัวนี้นะครับได้รับความตั้งใจในการออกแบบมาให้สามารถจัดการกับขอบม่วงได้ดีมากนะครับตั้งแต่กลางภาพไปจนถึงขอบภาพเลยนะครับแล้วก็เรื่องของคมเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับเรื่องขอบม่วงทำไมต้องซีเรียสเพราะว่าคนที่ถ่ายดาวเนี่ยเขาซีเรียสตรงนี้นะครับเขาไม่อยากให้ขอบม่วงเกิดขึ้นในภาพทาง Sigma ก็เลยดีไซน์เลนส์ตรงนี้มาเพื่อจัดการเกี่ยวกับขอบม่วงได้เก่งขึ้นโดยเฉพาะครับแล้วก็ที่ผมดูข้อมูลมานะทาง Sigma เนี่ยได้ใส่ใจถึงขนาดว่าเขาเน้นการทำงานในระยะ Infinity โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าคนที่ถ่ายดาวก็จะหมุนไประยะนี้นะทำให้แบบเลนส์ตัวนี้เก็บ detail มาได้ดีมากตั้งแต่การออกแบบโครงสร้างจนถึงชิ้นเลนส์เลยครับ body ของตัวเลนส์ Sigma 14mm f1.4 รหัส DG DN Art ตัวนี้นะครับออกแบบมาให้สามารถลุยพวกละอองน้ำกับฝุ่นได้นะครับก็คือการละอองน้ำกันฝุ่นได้เอาไปลุยในพื้นที่ที่มีความชื้นได้นะครับหรือว่ามีฝนตกโปรยๆอะไรพวกนี้สามารถที่จะลุยได้นะครับเพราะว่าการถ่ายภาพ landscape หลายสถานที่เนี่ยอย่างเช่นน้ำตกหรือว่าทะเลเนี่ยมันจะมีพวกละอองน้ำหรือว่าความชื้นค่อนข้างสูงนะครับเลนส์ตัวนี้ก็ลุยได้แต่แนะนำว่าใช้งานก็ควรระมัดระวังด้วยครับการโฟกัสของเลนส์ก็ทำได้รวดเร็วนะครับทำงานร่วมกับระบบ auto focus ของกล้องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมใช้กับกล้อง Sony 7C นะการโฟกัสก็ดีครับแล้วก็มอเตอร์ข้างในเนี่ยใช้มอเตอร์ HLA นะครับมีการทำงานที่เงียบแล้วก็รวดเร็วด้วยครับในการรีวิวเลนส์รอบนี้ผมจะเจาะจงเรื่องของดีไซน์ตัวเลนส์แล้วก็ฟีเจอร์ของเลนส์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาเก็บ detail ในส่วนนี้มาเยอะมากๆผมนั่งดูเนี่ยนอกจากเรื่องของการถ่ายภาพแล้วเนี่ยโครงสร้างของเลนส์ทุกอย่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากเลนส์ Sigma หลายๆตัวที่ผมลองมาเลยนะครับอันนี้ก็จะพูดในเรื่องของฟีเจอร์เลนส์เยอะหน่อยครับจุดหนึ่งที่ได้รับการออกแบบแล้วก็ใส่ใจ มากๆก็คือตัว Lens Heater Retainer นะครับ จะเป็นตำแหน่งของเลนส์บริเวณด้านหน้าเนี่ยที่สามารถรองรับตัวที่ให้อุณหภูมิความร้อนกับตัวเลนส์นะครับ หรือตัวฮีเตอร์ของเลนส์นะครับ ตัวอุปกรณ์ให้ความร้อนกับเลนส์เนี่ยมันใช้ตอนไหนหรือว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเหมือนฮีเตอร์เลนส์นะครับที่จะช่วยให้ตัวเลนส์เนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราไปถ่ายภาพในพื้นที่ที่อากาศเย็นมากๆ พื้นที่หนาวเนี่ยหรือบางคนนะครับในเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีบ้างในช่วงหน้าหนาว ถ่ายภาพเช้าๆเนี่ยตัวฝ้ามันจะขึ้นบริเวณหน้าเลนส์นะครับ เราจะสังเกตนะทำให้เราต้องมาเช็ดหรือว่าอะไรเงี้ย การใช้พวกอุปกรณ์ให้ความร้อนแบบนี้ มันก็จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ลงไปได้เยอะมากนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องการออกแบบให้มันใช้ได้แล้วเนี่ยตำแหน่งที่เขาวางนะครับไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเลนส์นะครับ ยังไม่ใช่หน้าสุดนะ จะเป็นด้านหน้าที่อยู่ระหว่างหน้าเลนส์นะครับกับตัววงแหวนที่หมุนหาโฟกัสนะครับ ซึ่งความสำคัญเนี่ยมันจะช่วยให้อุปกรณ์พวกนี้มันจะไม่ไปยุ่งหรือว่ารบกวนกับขอบภาพนะครับ ลดปัญหาเรื่องของอุปกรณ์พวกนี้ถูกแหย่เข้าไปในขอบภาพ หรือว่าเกิดขอบมืดเข้ามาในภาพนั่นเองครับ อันนี้คือเขาใส่ใจในเรื่องของอุปกรณ์แล้วการติดตั้งค่อนข้างดีครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เลนส์ตัวนี้ได้รับการออกแบบคือ Manual Focus Lock Switch นะครับ หน้าที่ของเขาก็คือว่าจะช่วยล็อกโฟกัส manual ให้กับเราเวลาที่เราได้ตำแหน่งแล้วนะครับ การทำงานหน้างานจริงๆนะครับ หรือว่าการถ่ายภาพ landscape เนี่ยหลายคนจะใช้ Manual Focus นะครับในการหาโฟกัสนะ เมื่อเราโฟกัส manual ได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้โอกาสที่มือเราจะพลาดไปโดนเนี่ยแล้วโฟกัสมันเคลื่อนเนี่ยมีสูงมากนะครับ อาจจะไปแบบขยับโดนนิดหน่อยเนี่ยโฟกัสมันเคลื่อนก็จะแบบต้องมานั่ง set up ใหม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นเลย แต่การที่มีตัวล็อกตำแหน่ง manual ตรงนี้ไว้นะครับ มันจะช่วยให้เราหลังจากที่เราได้ตำแหน่งโฟกัส manual เรียบร้อยแล้วนะครับ เราล็อกไว้เลย มือเราไปโดนวงแหวนยังไงเนี่ยตัวโฟกัสมันจะอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เคลื่อนที่นะครับทำให้คนที่ต้องละเมียดเรื่องการโฟกัสมากๆ อย่างการถ่ายดาวเนี่ย อันนี้ต้องใช้แน่นอน คุณหมุนหาโฟกัสเจอแล้วเรียบร้อย ก็ทำการล็อกโฟกัส manual ให้เรียบร้อยครับ เท่านี้เลยนะครับ ที่เหลือคุณก็ถ่ายภาพได้อย่างสบายใจครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ไม่แพ้กันก็คือตัว Rear Filter Holder นะครับ ก็คือสามารถใส่ฟิลเตอร์ที่เป็นแผ่นเล็กๆ ข้างหลังตัวเลนส์ได้ครับ เลนส์ตัวนี้นะครับจะอยู่ในระยะ Ultra Wide นะครับ ซึ่งเลนส์ Ultra Wide ทั้งหลายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเลนส์ 14-24 ที่ผมมีนะครับ ก็ถือว่า Ultra Wide เหมือนกัน หรือแม้แต่เลนส์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับที่เป็น 14 มิลตัวนี้ก็เป็นระยะ Ultra Wide นะครับ ปัญหาก็คือว่าการใส่ฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะใส่เป็นฟิลเตอร์กลมเหมือนชาวบ้านปกติไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าเลนส์องศารับภาพเขาเนี่ยกว้างมากนะครับทำให้ต้องใช้ฟิลเตอร์เฉพาะทางนะครับ เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นฟิลเตอร์แผ่นนะครับในยุคของผมนะที่ใช้ 14 24 เนี่ยใช้ฟิลเตอร์แผ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่เห็น holder ออกนะ เพราะว่าเลนส์มันเพิ่งออกนะครับ แต่เขาเตรียมการก็คือออกแบบให้ใช้ rear filter ด้านหลังได้ด้วยครับทำให้คุณสามารถหาซื้อ rear filter ได้อย่างเช่นของทางไฮดะเนี่ยก็จะมี rear filter นะครับ สามารถใช้กับเลนส์ Sigma ตัวนี้ได้ครับ ซึ่งคนที่ถ่าย landscape แล้วก็เลนส์มุมกว้างมากๆเนี่ยต้องทำงานกับแสงเนี่ยฟิลเตอร์จำเป็นมากๆครับ อีกฟีเจอร์นึงที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ tripod socket นะครับเลนส์ตัวนี้จะถูกออกแบบมาให้มี collar แล้วก็ข้างล่าง collar เนี่ยก็จะเป็นเหมือน plate ขาตั้งในตัวนะครับ คือโครงสร้างเลนส์มันเป็นอย่างนี้ครับ เลนส์ตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ คือ 1,170 กรัมนะครับก็คือ 1 กิโลนิดๆนะครับเวลาที่เราใช้งานร่วมกับกล้อง mirrorless นะครับน้ำหนักเนี่ยมันจะเทไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเลนส์เขามีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับการที่มีฟีเจอร์ tripod socket ตรงนี้นะครับทำให้เวลาที่เรายึดขาตั้งนะครับกับ tripod socket ตรงนี้นะครับทำให้ balance ของเลนส์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับคุณจะสังเกตได้ว่าเวลาที่ผมวางเลนส์ไว้บนโต๊ะเนี่ยตัวเลนส์เนี่ย balance มันก็จะอยู่แบบนิ่งๆเลยนะครับทำให้ความมั่นคงแล้วก็ความ stable เวลาที่อยู่บนขาตั้งเนี่ยมันดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากกว่าเมื่อเทียบกับการเอาเพจขาตั้งนะครับไปติดไว้ตำแหน่งใต้กล้องแล้วก็ยึดติดกับขาตั้งตามปกติ ตรงนี้น้ำหนักมันจะถูกกดไปบริเวณข้างหน้าค่อนข้างเยอะครับแต่พอเราใช้ tripod socket เนี่ย balance มันจะอยู่บริเวณตรงกลางได้ดีครับและสิ่งหนึ่งที่ได้มานะครับเพิ่มขึ้นจากความ balance เนี่ยก็คือความเสถียรนะครับเวลาที่กล้องอยู่บนขาตั้งแล้ว balance มันดีเนี่ยมันทำให้โอกาสที่ตำแหน่งของกล้องเนี่ยมันจะเคลื่อนไปเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับการติด plate ไว้ใต้กล้องใช่ไหมแล้วเราก็ติดกล้องเข้ากับขาตั้งตามปกติพวกนี้พอน้ำหนักมันกดลงไปข้างหน้ามากๆถ้าเกิดว่าเราหมุนขาตั้งไม่ดีนะครับหรือว่า setup อะไรไม่ดีพอเนี่ยมันก็จะเกิดการทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าได้นะครับตำแหน่งมันอาจจะเคลื่อนหรือดีไม่ดีนะครับถ้าขาตั้งเรายึดไม่ดียึดไม่อยู่นะครับตัวกล้องอาจจะเทไปข้างหน้าก็ได้นะครับอาจจะเกิดอันตรายกับตัวกล้องได้ครับซึ่ง collar ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็คือตัว lens cap ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับเลนส์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ lens cap ไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องหน้าเลนส์อย่างเดียวนะครับตัว lens cap ทั่วไปของกล้องนะครับเราก็จะเห็นว่ามันสามารถติดตั้งบริเวณหน้าเลนส์ได้ใช่ไหมแล้วก็ป้องกันบริเวณหน้าเลนส์เป็นหลักเท่านั้นเองนะครับแต่เลนส์ตัวนี้ไม่ใช่นะครับเลนส์ตัวนี้ด้วยที่มันเป็นระยะ ultra wide เนี่ยหน้าเลนส์มันจะโค้งๆถูกไหมครับเขาจะทำหน้าที่ครอบไปที่บริเวณหน้าเลนส์นะครับแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยทำได้ดีมากคือแน่นหนานะครับแล้วก็เวลาดึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราล็อกแน่นสนิทแล้วเนี่ยดึงยังไม่หลุดเลยนะครับอันนี้คือดีมาก นอกจากนี้นะครับเวลาที่เราถอด lens cap ออกมานะครับด้านข้างของ lens cap เนี่ยจะมีตำแหน่งในการใส่ rear filter ไว้ 2 ตำแหน่งด้วยกันทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ช่วยให้เวลาที่เราไปถ่ายภาพ landscape เนี่ยเราไม่ต้องพกกระเป๋าสำหรับใส่ฟิลเตอร์แยกไปเยอะนะครับเผื่อว่าเรามีฟิลเตอร์ประจำที่เราอยากใช้อยู่แล้วที่เป็นแบบ rear filter นะเราสามารถใส่เข้าไปด้านข้างทั้งสองข้างนี้ได้เลยครับอันนี้ให้ทั้งความสะดวกแล้วก็ปกป้องหน้าเลนส์ได้ดีล็อกแน่นหนานะครับเป็น cap เลนส์ที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาณตอนนี้เลยนะต่อไปนะครับจะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ที่เอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้นะครับผมมีเวลาใช้เลนส์ตัวนี้อยู่ช่วงหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าได้ลองถ่ายมุมกว้างเยอะแล้วก็ไปลุยกับสภาพที่แบบฝนมันตกระหว่างที่ผมเดินถ่ายรูปนะครับเพราะงั้นการ test เลนส์ตัวนี้อาจจะไม่ถึงกับ extreme แบบที่ผมเคยทำผ่านๆมานะ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้มีช่วงเวลาในการยืมมาใช้จำกัดนะครับ ผมก็จะเล่าในแบบที่ผมเจอครับ ตอนที่ผมได้เอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้นะครับ ผมก็มีการคิดแล้วก็เปรียบเทียบกับเลนส์ที่ผมมีตัวเดิมนะ ก็คือ sigma 14-24 f2.8 ที่ผมมีนะครับ กับเลนส์ตัวนี้นะครับ sigma 14 f1.4 ตรงนี้นะครับเวลาที่ใช้เนี่ยสิ่งที่มันต่างกันเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของรูรับแสงนะครับเพราะว่าระยะกว้างสุดของเลนส์ Sigma 14 24 ผมก็คือ 14 ถูกไหมแต่เลนส์ตัวนี้ก็เป็นระยะ 14 เหมือนกันนะความรู้สึกของผมเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะในเรื่องของความกว้างนะครับเพราะว่าระยะมันเท่ากันแต่ต่างกันเรื่องของรูรับแสงนะครับแต่ว่าเลนส์ตัวนี้เขาไม่ได้เอาไว้ถ่ายแบบละลายฉากหลังอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะ f1.4 ที่เขาดีไซน์มาเนี่ยก็เพื่อสำหรับการถ่ายดาวโดยเฉพาะหรือว่าการถ่ายกลางคืนที่เราอยากจะใช้แบบรูรับแสงกว้างๆเพื่อเก็บแสงเยอะๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ speed ที่มันเยอะเกินไปครับแล้วก็การถ่ายภาพที่ผม test ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีฝนตกมีการลุยในสภาพที่แบบไม่ได้เอื้ออำนวยนะครับเพราะว่าฝนตกเป็นระยะในกรุงเทพนะผมก็ถ่ายตามมุมเมืองต่างๆครับถ้าคุณเจอมุมที่อยากจะเก็บให้มันแบบให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่อลังการกว้างๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้มันให้ได้นะครับมันเป็นมิติที่แบบโอ้ทรงพลังจริงๆแล้วก็สามารถเล่นเส้นสายได้ดีนะครับคนที่ถ่ายภาพพวกวิวพวกภาพน้ำตกนะครับภาพน้ำทะเลอะไรที่เน้นความกว้างมากๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีครับในเรื่องความคมชัดนะครับผม test เลนส์ตัวนี้ผมใช้ f1.4 ตลอดนะครับเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องของความสามารถตรงนี้ว่าความคมมันจะเป็นยังไงนะครับความคมมันก็ยังคมกริบนะแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับคือเต็มที่ตามที่เขาออกแบบมาเลยนะถ้าเกิดว่าการถ่ายภาพ landscape จริงๆเนี่ยผมอาจจะใช้สัก f8 อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนที่ผม test เนี่ยผมขอใช้ 1.4 ทั้งหมดนะครับในการ test ก็ถือว่าได้ความคมที่สบายใจนะครับแล้วก็การทดสอบผมเชื่อว่าหลายท่านหลังจากนี้ที่ test มาเนี่ยเรื่องความคมของ Sigma เนี่ยหายห่วงอยู่แล้วครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ชัดเจนนะครับก็คือการทำงานร่วมกับ Auto Focus ของกล้อง Sony A7C ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็การทำงานร่วมกับเลนส์ตัวนี้มันทำงานได้รวดเร็วนะครับผมใช้ AFC แล้วก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปได้ต่อเนื่องสบายเลยนะครับแค่จัดเฟรมแล้วกดถ่ายตัวนั้นเองเลนส์ตัวนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับอีกทั้งถ้าใครไปถ่ายภาพ landscape แล้วเน้นความซีเรียสในการหาโฟกัสนะครับจะหมุน manual เองเลนส์ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องของการใช้ manual focus ได้ดีนะครับมีการล็อกตำแหน่งโฟกัสให้เราได้ครับเพราะงั้นนะครับถ้าจะให้สรุปในภาพรวมเรื่องของความคมชัดนะเลนส์ตัวนี้มันคมมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมาะกับการถ่ายภาพทิวทัศน์แน่นอนถ่ายภาพ landscape ถ่ายภาพดาวเนี่ยเก่งนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องชอบระยะ 14 มิลนะเพราะว่ามันเป็นเลนส์ fix นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผม test เนี่ยผมยังไม่ได้ไป test แบบ extreme เพราะว่ามีคิวที่จะใช้เลนส์ตัวนี้ต่อนะครับจากท่านอื่นอาจจะต้องหมุนเวียนกันนะครับผมมีเวลาใช้จำกัดก็ test มาได้ประมาณนี้นะอีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบเสียดายคือผมไม่มีฟิลเตอร์แผ่นสำหรับตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเพราะงั้นการ test แบบตามใจผมเนี่ยยังไปได้ไม่สุดนะผมคิดว่าเดี๋ยวรอคิวเลนส์ตัวนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจะ test แบบถ่ายภาพน้ำตกถ่ายภาพทะเลเนี่ยเอาให้แบบสะใจไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้ rear filter ให้ดูด้วยนะครับเพราะงั้นในรีวิวรอบเนี้ยก็อาจจะเป็นการถ่ายภาพทั่วๆไปแล้วก็ test เห็นมุมกว้างกับความคมตามที่คุณได้ดูไปนะครับเลนส์ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับเหมาะกับคนถ่ายภาพ landscape แน่นอนครับเดี๋ยวมาสรุปกับการรีวิวเลนส์ตัวนี้นะผมขอเรียกว่าเป็นพวกมินิรีวิวดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้รีวิวกันทุกมิติขนาดนั้นนะครับสรุปก็คือว่าเลนส์ Sigma 14 mm F1.4 รหัส DG DN Art ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนถ่ายดาวเป็นเบอร์แรกๆนะครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายดาวเนี่ยเลนส์ตัวนี้เหมาะนะครับ เพราะว่ามันได้ f1.4 คือหาตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วนะครับ ต้อง f1.4 นะ แล้วก็เป็นความกว้าง 14 มิลเนี่ยสายถ่ายดาวเนี่ยยิ้มแน่นอนนะครับ เลนส์ตัวนี้ทำได้ดี แล้วตอนนี้นะครับ คนที่ชอบถ่ายภาพ landscape มุมกว้างมากๆนะครับ ต้องการเลนส์โปรความคมชัดสูงๆนะครับรูรับแสงกว้างเนี่ย เลนส์ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องชอบระยะ 14 มิลนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เลนส์ซูมครับ เป็นเลนส์ fix ครับ แล้วก็การใช้งานฟิลเตอร์ของเลนส์ตัวนี้รองรับตั้งแต่ออกมาเลยนะครับ ซึ่งเขารองรับเป็น rear filter นะครับ ตัว holder เนี่ยผมยังไม่เห็นนะ เพราะว่าเลนส์มันเพิ่งเปิดตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับ ถ้าใครใช้ฟิลเตอร์แผ่นอยู่อาจจะต้องรอตัว holder นะ แต่สำหรับคนที่ชอบฟิลเตอร์เล็กๆ เป็น rear filter เนี่ยสามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยนะครับ มีแบรนด์ไฮดะในประเทศไทยนำเข้าโดย SCM เนี่ยเขานำเข้ามาขายอยู่ครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้ผมแนะนำว่าเหมาะกับคนที่จริงจังเรื่องการถ่ายภาพนะครับ หรือว่ามือโปรทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับ คือ 57,900 บาทนะครับ เป็นเลนส์ที่แบบคุยกับมืออาชีพหรือว่าคนที่จริงจังเรื่องการถ่ายภาพโดยเฉพาะนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณงบประมาณอาจจะยังไม่ถึงนะครับ หรือคิดว่าเลนส์ตัวนี้รูรับแสง f1.4 ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะยังไม่เหมาะกับเลนส์ตัวนี้นะ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้เขาเน้นไปทางถ่ายดาวนะครับเขาเลยให้ f1.4 มา แล้วก็การดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยตอบโจทย์คนถ่ายภาพจริงจังเลย เพราะงั้นเลนส์ตัวนี้จะเหมาะกับมือโปรครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการตัวเลือกอื่นนะครับ อย่างเช่นอยากได้ราคาที่มัน drop ลงมากว่านี้ในช่วงสัก 30,000 กว่าๆอะไรเงี้ย แล้วก็เน้นเลนส์มุมกว้างๆด้วยนะครับ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดว่าเฮ้ยอยากจ่ายตังค์ไปเลนส์แบบราคา 50,000 กว่าบาทอะไรขนาดนั้นเนี่ย มีตัวเลือกไหมมีครับ มีอยู่ 2 ตัวเลือกที่ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ก็คือ 1 เป็นเลนส์ Sigma 14-24 f 2.8 รหัส DG DN Art นะครับ มีตัวเนี้ยที่เป็นให้เลนส์มุมกว้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ช่วงตั้งแต่ 14 ถึง 24 ด้วย เลนส์ตัวนี้จะเหมาะกับคนทั่วไปมากขึ้นนะครับ หรือว่ามือโปรที่แบบไม่อยากได้ช่วงเดียว อยากได้ช่วงสักประมาณ1 14 ถึง 24 เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่สักประมาณ 30,000 กลางๆนะ ผมจำราคาแม่นๆไม่ได้นะ จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ กับมีเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Sigma 16-28 นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เลนส์ Art นะ เป็นเลนส์ Contemporary นะครับ จะได้ f 2.8 เหมือนกัน แล้วก็ช่วงเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้างนะครับ คือ 16 ถึง 28 เนี่ยถ่ายภาพได้หลากหลาย เลนส์มีขนาดที่มันเล็กพกพาง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกนึงราคาจะอยู่ช่วงประมาณ 30,000 เหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกดูนะ ถ้าเกิดว่าเลนส์ตัวนี้ถูกใจนะครับ ราคาไปถึงคนชอบแบบความสุดทั้งมุมกว้าง แล้วก็รูปแสงกว้างเลนส์ตัวนี้เหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกเฮ้ยแบบ 1.4 ไม่ค่อยได้ใช้ใช้ 2.8 มากกว่า อยากได้ช่วงซูมด้วย ผมแนะนำ 14 24 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดชอบช่วงที่มันกว้างมากกว่านั้นอีกมี 16 28 2.8 นะครับแต่เป็น contemporary นะ อันนี้ก็คมเหมือนกันถ่ายภาพสนุกนะครับ มีตัวเลือกหนึ่งครับ ก็ลองเลือกดูครับสำหรับใครที่สนใจเลนส์ Sigma นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ 14 มิลตัวนี้ หรือว่าเป็นเลนส์ตัวอื่นนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Sigma Photo Thailand นะครับ หรือว่า Sility DigiLife Thailand ก็ได้ครับ เขาเป็นคนนำเข้าแล้วก็ผู้ดูแลเลนส์ Sigma ในประเทศไทยนะครับ สามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเรื่องเลนส์ Sigma สามารถพิมพ์มาถามผมได้นะครับที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube หรือว่าจะเป็น Photo School Thailand Community ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้เนาะสำหรับเลนส์ Sigma ตัวนี้เดี๋ยวผมมีรีวิว Field Test ของจริงหนักๆอีกนะครับหลังจากที่ผมได้เลนส์ตัวนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะสำหรับใครมีคำถามอะไรช่วงนี้ก็พิมพ์ถามไว้ได้ครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวในวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนที่ดูมาถึงจนจบนะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์รีวิวในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ